สบายดีวันนี้จะมาเล่าประวัติความเป็นหมาของผูมะหลงกูบาเจียงหากได้เดินทางตามเส้นทางเล็กที่13าไตเมื่อก้าวเข้าสุ้งใส่เดนเมืองปักเสแด่นจำปาจะเห็นผูซ่องนวยนี้ตั้งยุ่งเหียงกัอย่างสง่างามผูซ่องนวยนั้นมีชื่อว่าผูมะหลงและผูบาเจียง ผูส่วงผูส่วงน้อยนี้ได้เก็บฮักษาในใิยายหักอัม,มะตะคองเขาบาเจียงและนางมาหลงเอาไว้นานแสนนานจนเท่าทุกวันนี้ซึ่งมีนิทานเก้าเล่าซื้อกันมาว่าเมืองจำปาก็เป็นเมืองเก้าที่มีประสาทสนธรรมะกินอยู่ที่นี้มาเป็นเวลานาน,นตามเข็มน้ำ ตามเข็มน้ำของที่ไล่งงเข้างงออกตามเจยผูซองน้อยนั้นมีเส้นทางน้อยเป็นทางเกขียนและทางคนย่างไปมาห้าสู้รธรมา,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 คาคาคายบกคือบกคาสไะไรเนี่ยแต่สมัยก่อนเคตนี้เป็นป้าดงพวงไพที่ตึกหนามีสัตว์ป้านานาพัน จะย่างไปย่างมาตามลำพังคนเดียวบ่ได้ในป้าดงแห้งนี้มีเสือ้อคุ้งพ่อเมียอาศัยอยู่พ่อเมียเสือ้อคุ้งสมัยก่อนจะหาสัตว์ป้าเป็นอาหารต่อมาอาจจะมีสัตว์ป้าน้อยหลงจึงหันมาจับเอาผลที่ย่างไปตามเขมทางเป็นอาหารเฮ็ุให้สาวบ้านลมตายไปไลยขน จักนั้นหมาสาวบ้านก็ยานกลัวเตกตื่นบอกกาไปมาหาสู้กันเฮ็ดให้เส้นทางก็เศร้าหมองป่าสจากเสี่ยงเ้าจาคลองคนไปหมาเนื่องจ้าคัดกันไปมาหาสู้กันสาวบ้านจึงรวมกันเพื่อ หาวิธีค้าเสื้อโค้งพัวเมียนั้นสาวบ้านทากันเฮ็ดควกเห็ดเาวกลางลัดไวตามเส้นทางที่เสื้อพันในที่สุดก็สามารถค้าเสืออเส้อตัวเมียได้เมื่อเสื้อตัวเมียตายจึงเฮ็ดให้เสื้อตัวผัวกิวโกดโกธา อ๊อลวาวัตห้ากินผู้ขนย่างพ่วงบ้าเฮ็ดให้คนตายมือละซ่องขนบเวนแต่ละวันจึงเฮ็ดให้ขนอกสั้นควรหายบ่มีไผ่าาย,ย่างไก่มาเท่านั้นเลยตกมามือนึงไหนผ่านนุ่มที่มี สี่มือดีคนหนึ่งคิดยักหายให้เสื้อโพ้งเท่าตัวนั้นที่สั้งห้ารชีวิตคงญาติพี่น้องสาวบ้านสาวเมืองคงตนไปจึงตัดสินใจแบกหน้าเปิ้งขันไงย่างไปตามทางและไปจอโมองรัดสกัดเพื่อค้าเสื้อตัวนั้นนั่งจอบมองยูกแขมทางได้บดนบางเอิญได้ยินเสียง เบบตกอกตกใจของขนผู้หนึ่งดั่งโกงว่าโอ้สวยเน่สวยเนย่สวยคอยเนย่พอได้ยินเสียง้องข้อความเสือเหลือไหนผ่านนมคนนั้นก็เฝ้าเอาตีนเย,ยบขานหน้าน้นองและดึงใส่นะน้องมาใส่ไก่เกี่ยมไว้ครบพอดีเกี่ยมพร้อมแล้ว ในผ่านนุ่มเที่ยวไปทางหน้าก็ปากกดหินใสยนุ่มนุ่มเราเขาเดียวกันกับตุนเองคววมความเล่นตาตี้ตาลานมาตามทางเบื้องหน้าติดตามลังใส่นุ่มผู้นั้นแม้นเสื้อโค้งใงตัวหนึ่งคววมย่างตามเยื่อหมาผ่านนุ่มเฝ้าปิ้นตัวเขาไปบงังกกไม้ใ่ไงเข็มทางจังท่าและจงบึง ลุกน้าปลายแหลมที่อับด้วยยาพิษในไส้เสื้อตัวนั้นสายนุมผู้นั้นให้ใจสงาบสงอเมื่อไล่เงื่อไข่ขาวเต็กออกทั่วตัวเล่นผู้เข้ามาพอดีเทื่องผ่านนุมก็หมดเหงแล้วลมฟุบลงแขมทางพอดอีพอดีเสื้อย่างมาถึงผ่านนุมเกาะหน้า ลูกหน้้เนิ่งไปตามเป้าเข้าทึกตากำวขวาคองเสื้อพอดีเสื้อหงโกขึ้นจนคับดงพงไผ่แห้งนั้นพร้อมเดียวกันนั้นมันก่กระโดดเข้ามาหาที่หมาของลูกหน้าลูกหน้าลูกที่สองคองผ่านนมก็ลั่นออกพอดีทึกกระตูจะลอกขอของเสือแต้ปัดนั้นมันยังกระโดดเข้ามาตก หน้าโค้งผ่านนมผ่านนมกระเด็นไปทางหน้าพร้อมพังลง้มแหบง่ายหลงกับพื้นดินเสื้อก็ล้มหัวสนไปทางข้างเสื้อฟางตายหันหน้ากลับหมาใส้ผ่านนมโดยความโฮท้ทยและเจ็บปวดสุดแสนสาหาัสเมื่ออย่าพิษลืมอกฤตผ่านนมทอดมีดไปเล่มอกจากฟักมัดเอว มือซ้ายคว้าห้ากกไม้เพื่อเปินบ้อนช่วยสู่เหงผ่านนุ่มผานผานจังท่ามือคว้ากำมดามมีดเหลงไปแลมขคงมีดโลโลหับการกระโดดเข้ามาคงเสือเสือ้อไฮก็จังท่าใดแล้วซักขยโยเข้ามาใสสุดเหงพอดีไปมีดเสียบจึ๊ เข้ากระตูท้องคองเสือจนจำดำเสื้อหงโกูจนหมดเหงเลือดเสือไล่โอกอำัำไล่โอกอาบตนโตและหลงไ้ดินทึ่งปานนั้นเสื้อก็อยังกระโดดเข้ามาตกล่งผ่านนุ่มลมสุขไปทางด้านหน้าเสือ้อทนความเจ็บป,ปวดม่ไดนจึงกระโดดเข้าไปในป่า ให้ตไปทอไปพร้มกับมีดดวงนั้นขาทองไปน้าผ่านนุ่มบัตเจ็บลายบอนแกมทรายคาดเป็นหอยยาวตามคมลิบแหลมคงเสือเลือดไห่ออกมาอาบหน้าและตุนตูบทรงเสื้อคาดตุนตูก,ก็ทึกเล็บมือเสือคุอดงาวลายบอนผ่านนุ่มตั้งสติได้จึงพยุงลงัง จึงพยุงห้างไก่ที่อาบไปด้วยเลือดสีสุเสีัดลุกขึ้นเลี้วเลี้ยว้ยวายเลียวขวาเมื่อแน่ใจว่าเสื้อนี่ไปแล้วผ่านนุ่มจึงคิดเสะเดือกถึงสายนุ่มที่เสื้อไล่กัดนั้นผ่านนุ่มเลี้ยวไปเคียงทางข้างหน้าซึ่งโบห้างไกป่ปานใดเห็นสายนุ่มุนนั้นนางกู